สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพครับ ตามที่ค้างไว้นะครับเมื่อตอนหัวค่ำนะครับอาจารย์นัน ไลฟ์นะครับแล้วก็ปรากฏว่ามีภารกิจด่วนที่ต้องไปทำนะครับก็เลยต้องหยุดไลฟ์ก่อนนะฮะ ก็ขออนุญาตที่จะมา สานต่อให้จบนะครับสำหรับ พี่น้องทุกๆท่านนะครับในการที่จะมาพูดคุยแบ่งปันนะครับความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับ พระเครื่องนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับนะฮะ ท่านออส2514นะครับสวัสดีครับ รอพี่น้องของเราอีกสักครู่นะครับเราก็จะไปพูดไปคุยกันเกี่ยวกับ คนที่หัวใจมีพระทุกๆคนนะครับ เข้ามาแบ่งปันความรู้เล็กๆน้อยๆนะพี่น้องครับเพื่อให้พี่น้องได้ไปต่อยอดความรู้ถือว่าความรู้นั้นเป็นสิ่งที่ มีคุณค่าอย่างยิ่งนะครับใน ยุคปัจจุบันนะครับแล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดเราต้องแบ่งปันกันนะครับ ให้พี่น้องไปต่อยอดนะครับ สวัสดีครับคุณม่อนนะครับขอบคุณนะครับที่กรุณา ทักทายแล้วก็ ใส่ชื่อเล่นมาด้วยอาจารย์นั้นก็จะได้รู้เพราะว่า TikTok เนี่ย อาจจะเป็นมันบังคับให้เราใส่ชื่อเป็นภาษาอังกฤษบางทีก็เป็นตัวเลขเป็นตัวขยึกขยืออะไรเงี้ยมันทำให้เราแบบบางทีก็ การไปเปลี่ยนไปอะไรต่างๆก็ เป็นเรื่องยุ่งยากนะครับ อันนี้ก็คือข้อเสียของ TikTok นะฮะแต่ข้อดีของ TikTok ก็คือว่ามันทะลุทะลวงมันรวดเร็วนะครับมันเร็วมาก ยุคนี้น่าจะเป็นยุคของคลิปสั้นๆน่าจะเป็นยุคของการเข้าถึงข้อมูลนะครับ เพราะฉะนั้นก็ เอาละครับพี่น้องเข้ามา100กว่าท่านแล้วนะครับก็ถึงเวลาที่เราจะไปพูดไปคุยกันอาจารย์นันพูดค้างไว้วันนั้นเมื่อเช้านี้เมื่อวันบ่ายนี้ ในตอนหัวค่ำพูดถึงองค์นี้ไปแล้วนะครับ หลวงปู่ทวดเนื้อว่าน2497นะครับพิมพ์ใหญ่นะครับ ผมมีสมเด็จกักไม่ขีดเนื้อซานหมากหลวงปู่นาคครับโอ้อนุโมทนาสาธุนะฮะหลวงปู่นาคท่านก็ ถือว่าเป็น พระที่ ได้รับความนิยมนะครับอีกท่านหนึ่งนะครับ หรือว่าเป็นเกจิที่ดังนะครับ นี่ครับ เราถึงองค์นี้นะครับเราถึงองค์นี้นะครับส่องเนื้อให้พี่น้องดูไปแล้วนะครับว่าองค์นี้ทบทวนอีกครั้งนะครับองค์นี้ก็จะเป็น หลวงปู่ทวดว่าน พิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่นั้นก็จะมีหลายบล็อกไม่พิมพ์นะครับมีทั้งหูขีดมีทั้งหูไม่ขีดนะครับ สไตล์ของอาจารย์นันจะเน้นให้พี่น้องศึกษา เนื้อหามวลสารธรรมชาติ พอเราศึกษาเนื้อหามวลสารธรรมชาติแล้วเราจะดูได้ทุกพิมพ์ทรงเลย พี่น้องครับ หลวงปู่ทวดนั้นจะต้องมีมวลสารเห็นไหมครับเราส่องเข้าไปเนี่ยไม่ว่าจุดไหนจะต้องมีมวลสาร นะฮะจะต้องมีมวลสารเม็ดดำเม็ดแดงเม็ดขาวแล้วจะต้องปรากฏลักษณะเสี้ยนคล้ายๆรอยโขลกตำรอยบดของ ว่านนะครับ นี่ครับตรงไหนก็ต้องมีมวลสารพี่น้องที่เคารพครับเพราะฉะนั้นทักษะที่สำคัญและจำเป็นที่สุดที่เป็นเบสิกนะส่วนตัวอาจารย์นันคิดว่าน่าจะเป็นธรรมชาตินะครับ ต้องเป็นธรรมชาติพี่น้องที่รักครับ เราต้องดูธรรมชาติให้ออกเมื่อดูธรรมชาติออกแล้วนะครับ ค่อยไปตามในเรื่องของพิมพ์ส่งค่อยไปตามในเรื่องของตำหนินะครับ เพราะว่าตามสไตล์ของถ้าเป็นสายสากลนะฮะ ก็จะเน้นให้ดูตำหนิก่อนผิดพิมพ์ก็คือไม่ดูนะครับแต่ว่าถ้าเป็นเชิงอนุรักษ์ครูบาอาจารย์ท่านก็จะสอนให้ดูธรรมชาติก่อน พิมพ์ทรงมาทีหลัง จะอย่างไรก็แล้วแต่นะครับ แต่สุดท้ายก็เป้าหมายก็คือว่า ได้พระแท้ได้ศึกษาเรียนรู้ได้เข้าใจ แต่ว่าถ้าหากว่าเราศึกษาธรรมชาติก่อนเราจะมีเบสิกที่แน่นเหมือนนักมวยที่มีกำลังวังชาดีซ้อมดีนะฮะ ก็จะมีเบสิกที่แน่นเหมือนนักฟุตบอลที่มีทักษะสูงนะครับทักษะความสามารถเฉพาะตัวสูงเราจะเล่นตำแหน่งไหนก็สามารถ เล่นได้สามารถพอลูกบอลมาถึงเท้านะครับก็สามารถที่จะ ปรับแต่งนะครับขยับเขยื้อนไปไหนก็ได้เช่นกันครับพระเครื่องหลวงปู่ทวดเนี่ยสิ่งแรกที่เราต้องเข้าใจก็คือ มวลสารหลักๆที่ใช้ทำมวลสารหลักที่ใช้ทำก็คือ ดินกากยายักษ์นะครับนี่เป็นมวลสารส่วนใหญ่ มวลสารหลักอันที่2ก็คืออะไรครับก็คือว่านทั้งว่านแห้งว่านสดนะครับทำไมมีว่านสดด้วยก็เพราะว่าการสร้างนั้น มันไม่สามารถสร้างเสร็จภายในครั้งเดียวได้เพราะฉะนั้นว่านที่ตากแห้งนะครับก็หมดไปก็ใช้ว่านสดในการโขลกตำเพราะฉะนั้นมวลสารต่างๆคราบของน้ำว่านออกมาก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันพี่น้องที่รักครับ แล้วก็ ส่วนผสมอย่างอื่นนะครับก็จะมีทั้งปูนนะครับปูนเปลือกหอยมีทั้งน้ำมันตั้งอิ๋วมีมวลสารอื่นๆอีกมากมายนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อการเวลาผ่านไปเนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นในหลวงปู่ทวดก็คือคราบ นะครับคราบมีทั้งคราบที่เกิดจากออกมาจากด้านในและก็คราบผิวหิ้งที่ปกคลุมด้านนอก นะครับไม่ได้มีคราบจากด้านในอย่างเดียวนะฮะ คราบที่เกิดจากด้านในแล้วก็ปกคลุมด้านนอกนะครับ พระที่ผิวใช้จนผิวแบบเปิดช้ำแล้วกับพระที่ มีคราบปกคลุมก็หลักการพิจารณาก็จะแตกต่างกันออกไป แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับสุดท้ายก็ไปดูที่พระแท้เหมือนเดิมเห็นไหมครับ ถ้าเป็นพิมพ์ใหญ่พี่น้องที่เคารพนะฮะจะลึกเห็นไหมครับ ร่องระหว่างขานี่จะลึก ร่องระหว่าง นะครับ เม็ดบัวนะบัวคว่ำบัวหงายจะลึกคมชัดเห็นไหมครับลึกคมชัด ลึกคมชัดมากนะเห็นไหมครับพี่น้องครับลึกคมชัดมีมวลสารส่องไปตรงไหนก็รู้ได้เลยว่าเป็นมวลสาร มีธรรมชาติมีความซึ้ง ไม่แห้งกรอบแห้งด้านนะครับแต่จะมีความซึ้ง มีความซึ้ง นะครับมีความซึ้งนะครับมีความซึ้งคล้ายๆกับเนื้อวัดระฆังที่มีความซึ้งนะฮะจะเป็นอย่างนั้นนะครับพี่น้องที่รักครับ นี่ครับส่องไปตรงไหนก็จะมีความซึ้งเห็นไหมครับ นี่คือธรรมชาติเห็นไหมครับโดยเฉพาะร่องรูพี่น้องครับรูต่างๆก็จะมีความเป็นธรรมชาติให้เราได้เห็นหนึ่งเราดูในรูนะครับลักษณะรูลักษณะ เป็น ลักษณะแบนๆไหมหรือว่าเป็นสี่เหลี่ยมนะครับแบนๆอย่างนี้ก็สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นอะไรครับ ลักษณะของช้อนส้อมซี่ของช้อนส้อมนะครับในการเสียบเข้าไปถ้าเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมก็น่าจะเป็นลักษณะของก้านธูปใช่ไหมครับ ลักษณะแบนๆอย่างนี้หนึ่งรูต้องมีความเก่าเป็นธรรมชาติสองบริเวณรอบๆต้องมีความเป็นธรรมชาติเห็นไหมครับ มีความเป็นธรรมชาตินะฮะพี่น้องครับ หลังจากนั้นเราก็อาจจะส่องหาเม็ดสีแดงๆเม็ดสีแดงๆเนี่ยก็เป็นเม็ดนะครับว่านสบู่เลือดซึ่งครูบาอาจารย์บอกว่าถ้าเจอเม็ดว่านสบู่เลือดแล้วก็ถือว่าเป็น สิ่งที่ เป็นมงคลอย่างยิ่งแล้วก็เป็นมวลสารศักดิ์สิทธิ์ที่สำคัญนะครับในการดูพระหลวงปู่ทวดอีกอย่างหนึ่งนะฮะ นอกจากนั้นเราก็อาจจะดูข้างหลังพี่น้องครับด้านหลังนั้นจะเป็นแร่กิมเซียวนะฮะ แร่กิมเซียว ยูโรยนะครับด้านหลัง นะครับแร่กิมเซียวลักษณะคราบต่างๆนะครับลักษณะของบริเวณ ริมขวาซ้ายนี้จะมีความแอ่นเล็กน้อยแอ่นแล้วก็ปรากฏลายนิ้วมือในการกดคลึงนะครับเนี่ยริมขวาซ้ายด้านล่างนี้นะครับริมขวาซ้ายด้านล่าง นะครับ นี่คือองค์แรกที่เราพูดคุยกันไปนะครับองค์แรกนะครับที่เราพูดคุยกันไปจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะฮะ ส่วนองค์ที่สองครับ องค์ที่สองก็จะเป็นพิมพ์กรรมการ นี่พี่น้องครับเป็นพิมพ์กรรมการ องค์นี้ที่อยากจะมา พูดคุยกับพี่น้องเพราะว่ามีความพิเศษตรงนี้พี่น้องที่เคารพครับมีความพิเศษตรงลักษณะของ คราบน้ำว่านนี้จะมีความเป็นเม็ดๆนะครับน้ำว่านจะเป็นเม็ดๆเห็นไหมครับเป็นเม็ดๆเดี๋ยวลองขยายให้พี่น้องดู คราบจะเป็นเม็ดๆเห็นไหมครับ คราบน้ำว่านจะเป็นเม็ดๆมีลักษณะเป็นเม็ดเม็ดๆอย่างนี้นะครับเม็ดๆอย่างนี้นี่ครับ คราบเม็ดๆอย่างเงี้ยบางทีครูบาอาจารย์ท่านก็จะว่าเป็นคราบยางมังคุดนะเพราะเกิดจากมีลักษณะเป็นว่านสดมีส่วนผสมอยู่เพราะฉะนั้นก็การเวลาผ่านไปก็จะมีคราบน้ำว่านอย่างนี้ออกมาได้นะครับ คราบน้ำว่านออกมาได้นะครับบริเวณนี้ นะครับบริเวณนี้ด้วยเห็นไหมครับเป็นเม็ดเม็ดเป็นเม็ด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 สีคล้ายๆเปลือกมังคุดนะฮะเป็นลักษณะคราบน้ำว่านเปลือกมังคุดเห็นไหมครับเป็นเม็ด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 อย่างนี้พี่น้องที่รักครับเห็นไหมครับนี่ฮะเป็นเม็ดเม็ดอย่างนี้นี่ครับเป็นเม็ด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 อย่างนี้เห็นไหมนี่ครับเป็นเม็ดเม็ดอย่างนี้นี่ฮะ นี่ครับ อันนี้คือ พิมพ์กรรมการนะพี่น้องที่รักครับพิมพ์กรรมการนั้นก็ง่ายๆในการสังเกตครับก็คืออะไรครับ หนึ่ง ศีรษะก็จะมีลักษณะถ้าเราซูมมากมันก็จะแตก ถ้าเราจะส่องกล้องเราต้องซูมลงเล็กน้อย ไม่ซูมมากนะพี่น้องที่รักครับ ถ้าเราจะขึ้นกล้อง นะลักษณะหน้าผากจะมีการขีดนะขีดมากขีดน้อยก็จะเป็นการขีดตาถ้าปรากฏก็จะเป็นขีดนะครับถ้าเป็นกรรมการพี่น้องที่รักครับ แก้มก็จะเป็นแก้มขีดหรือแก้มอาปาเช่นั่นเองเห็นไหมครับ แก้มขีดหรือแก้มอาปาเช่นะพี่น้องที่รักเห็นไหมฮะ ลักษณะแก้มขีดหรือแก้มอาปาเช่ทั้งสองข้าง เห็นไหมครับทั้งสองข้าง พิมพ์กรรมการนี้จะสวยนะพี่น้องจะเป็นพิมพ์ที่ค่อนข้างสวย นะฮะสวยนะครับการแกะบล็อกไม้พิมพ์สวยเห็นไหมครับ เนื้อพระก็สวย ส่องตรงไหนก็ต้องมีมวลสารนะพี่น้องที่รักครับส่องตรงไหนก็ต้องมีมวลสารเห็นไหมครับ พยายามจะให้พี่น้องเห็นชัดๆทำไมมันไม่ชัด กล้องหรือว่า กล้องส่องนะครับกล้องส่องหรือกล้องแว่นขยายเดี๋ยวขอเช็ดแป๊บนึง นะครับ กล้องส่องหรือแว่นขยาย อ๋อแว่นขยายโอเคครับเห็นไหมครับ ต้องมีมวลสาร นะครับต้องมีมวลสาร นะครับ เนื้อหลวงปู่ทวดต้องมีมวลสารไม่มีมวลสารไม่ได้นะครับไม่มีมวลสารไม่ได้ต้องมีมวลสารครับ นี่ครับยังไงก็ต้องมีมวลสารเพราะว่าเป็นการทำจากอะไรครับ จากว่านที่มาโขลกมาตำเห็นไหมครับนี่นะครับนี่ครับคราบยางมังคุดครับ คราบน้ำว่านยางมังคุดเห็นไหมครับเป็นเม็ดๆนะครับลักษณะสีน้ำตาลอมดำเห็นไหมครับยางมังคุดเห็นไหมครับนี่ครับเต็มเลยครับขึ้นมาเห็นไหมพี่น้องที่รักครับนี่ครับ นี่ครับ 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 นี่ฮะเห็นไหมครับลักษณะของว่านคราบน้ำว่านนะครับ ที่เกิดจากว่านดิบนะฮะก็จะเป็นคราบยางมังคุดอย่างนี้เห็นไหมครับพี่น้องที่รักครับ นี่ฮะ นี่คือธรรมชาตินะครับธรรมชาติเราส่องเราจะเจอที่สวยงามธรรมชาติที่สวยงามแบบนี้พี่น้องครับเรียนรู้ธรรมชาตินี่ครับเยอะเลยไหมครับ เป็นเม็ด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 อย่างนี้นะครับเป็นเม็ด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 อย่างนี้เห็นไหมครับ แล้วถ้าเป็นพิมพ์กรรมการพี่น้องที่รักครับเห็นไหมครับร่องจะตื้น ร่องระหว่างขาก็จะตื้น ร่องระหว่างเม็ดบัวก็จะตื้นเห็นไหมครับระหว่างเม็ดบัวคว่ำบัวหงายก็จะตื้นเห็นไหมครับร่องจะตื้น ลักษณะของเม็ดบัวก็จะไม่คมชัดเหมือนพิมพ์ใหญ่นะนี่เป็นธรรมชาติของพิมพ์กรรมการจะเป็นอย่างนี้นะครับคือธรรมชาติเป็นอย่างนี้ นี่ฮะ ธรรมชาติจะเป็นอย่างนี้พี่น้องที่รักครับ นี่ เห็นไหมฮะจะไม่ค่อยชัด นะครับหมายถึงร่องแต่เนื้อหานั้นก็โอเคแหละต้องชัดนะครับแล้วก็ต้องมีลักษณะของ รอยนะครับลักษณะของริ้ว นะครับ ปรากฏริ้วจีวรตรงแขนด้านซ้ายนะครับต้องปรากฏริ้วจีวรตรงแขนด้านซ้ายนะฮะพี่น้องที่รักครับ อันนี้เป็นพิมพ์เอกลักษณ์ของพิมพ์กรรมการนะองค์นี้โดดเด่นในเรื่องของคราบยางมังคุดเนี่ยเห็นไหมครับคราบน้ำว่านยางมังคุดที่เป็นลักษณะ เม็ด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 พี่น้องครับลักษณะเม็ดเม็ดอย่างนี้นี่ฮะ ตรงรูก็เป็นสิ่งสำคัญเห็นไหมครับรูต้องเป็นธรรมชาติเห็นไหมครับรูต้องเป็นธรรมชาติมีความเป็นธรรมชาติมีความงดงามนะครับนี่ครับรูต้องเป็นธรรมชาตินะครับ ด้านหลังเนี่ยก็ต้องเรียบร้อยนะครับหลังก็ต้องเรียบร้อยเห็นไหมครับนี่ครับส่องไปตรงไหนก็มีความ มีเม็ดมวลสารมีธรรมชาติให้เราได้เห็นเห็นไหมครับงดงามมากมากนะครับเนื้อหาสวยงามจริงๆพี่น้องที่เคารพครับเห็นไหมฮะ แล้วบริเวณริมเนี้ยเราจะปรากฏลายนิ้วมือลางๆนะครับลายนิ้วมือเสมอตรงริมเนี่ยแอนแล้วก็ปรากฏลายนิ้วมือเสมอนะครับริม ด้านล่างทั้งด้านขวาและซ้ายนี่ครับ องค์นี้โดดเด่นมากในเรื่องของคราบยางมังคุดเห็นไหมครับคราบน้ำว่านยางมังคุดแสดงว่าองค์นี้ มีลักษณะของว่านที่มีส่วนของว่านสดด้วยนะครับว่านคือยังไม่แห้งเอามาโขลกมาตำผสมนะพี่น้องที่รัก นี่ครับ อันนี้เราวิเคราะห์จากเนื้อพระนะจากองค์พระนะวิเคราะห์จากองค์พระเชิญพี่น้องวิเคราะห์จากองค์พระเราก็จะเห็นนะครับธรรมชาติ เห็นสิ่งที่เราปรากฏนะครับ นี่ครับ ถ้าพี่น้องมีพระลักษณะอย่างนี้ที่บ้านต้องเก็บนะครับ ใครจะว่ายังไงใครจะว่าผิดพงผิดพิมพ์อย่าไปสนใจนะพี่น้องที่เคารพครับ ถ้าเราเข้าใจธรรมชาติเราอะไรอย่างเงี้ยพระลักษณะนี้จะเป็นพระที่สมบูรณ์แบบหายากนะครับหายากที่จะมีคราบสมบูรณ์แบบอย่างนี้ส่วนใหญ่เราเจอในปัจจุบันนี้ก็จะเจอแบบใช้จนช้ำมั่งอะไรมั่งนะครับ หายากพระแบบนี้ครับนี่ฮะ ถ้าพี่น้องมีก็อนุโมทนาสาธุไม่ต้องกลัวครับว่ามีพระหลวงปู่ทวดแล้วจะปล่อยไม่ได้จะไม่มีพุทธคุณหรือจะอะไรครับหลวงปู่ทวดขึ้นชื่อว่าหลวงปู่ทวดแค่ได้ยินชื่อนะครับแค่เอ่ยชื่อท่านก็ คุ้มครองป้องกันนิรันตรายได้แล้วเห็นไหมครับยิ่งถ้ามีพระอย่างนี้ไว้ห้อยคอนะครับไว้ประจำรถนะครับเราก็จะขับรถได้อย่าง ปลอดภัยพี่น้องที่รักเห็นไหมครับ ปลอดภัย นะฮะอันนี้คือหลวงปู่ทวดนะครับนี่ฮะองค์ที่2แล้วก็ผ่านไป องค์ที่3ครับ คือพยายามเอาพระที่อาจารย์นันโพสต์ตอนเช้านะมาอธิบายซ้ำให้พี่น้องอีกทีหนึ่ง องค์นี้ก็จะเป็นพระซุ้มกอดำแต่ไม่ดำอย่างที่เรียนไว้ตั้งแต่ตอนต้นนะครับว่าพระซุ้มกอน่ะ พิมพ์ใหญ่ไม่มีลายกระหนกก็คือไม่มีลายกระหนกตรงนี้ไม่มีลายกระหนกตรงนี้ นะครับเรียกว่าซุ้มกอดำเพราะว่าสมัยก่อนจะเจอเฉพาะสีดำเป็นส่วนใหญ่ นะครับ แต่พอ เปิดกรุมาเรื่อยๆอะไรต่างๆก็จะปรากฏสีน้ำตาลด้วยนะครับปรากฏสีน้ำตาลนะครับการพิจารณาพระซุ้มกอธรรมชาติสีน้ำตาลก็จะพิจารณาเหมือนกับพระซุ้มกอทั่วไปก็คือมีว่านแร่ดอกมะขามนะครับมีลักษณะว่านแร่ดอกมะขาม นะครับถ้าสีน้ำตาลนะถ้าสีดำเราจะไม่เจอว่านแร่ดอกมะขามความจริงว่านแร่ดอกมะขามที่เราเรียกกันเนี่ยมันไม่ใช่ดอกมะขามนะพี่น้องที่เคารพนี่ครับ ว่านแร่ดอกมะขามอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ดอกมะขามนะแต่มันเป็นแร่เหล็กชนิดหนึ่งที่มีมากในดินเมืองกำแพงเพชรนะครับเป็นแร่เหล็กชนิดหนึ่งนะครับที่จะปรากฏในเนื้อพระ ส่วนใดส่วนหนึ่งแหละถ้าหากว่าเป็นเนื้อสีอย่างนี้นะครับส่วนใดส่วนหนึ่งต้องเจอเห็นไหมครับเนี่ยส่วนใดส่วนหนึ่งเราต้องเจอจนได้นะฮะต้องเจอจนได้เห็นไหมครับนี่ฮะ เราต้องเจอจนได้เห็นไหมครับนี่ฮะถ้าเป็นเนื้อสีอย่างเงี้ยเราก็จะเจอว่าแร่ดอกมะขาม บ่อยๆนะพี่น้องที่รักครับบ่อยๆเห็นไหมครับ คราบอย่างเงี้ยเรียกว่าคราบรารักนะครับการเวลาผ่านไปถ้าจับอย่างเงี้ยจะเรียกว่าคราบรารักนะครับ สมัยก่อนเนี่ย ไม่แน่ใจว่ามีการลงรักปิดทองหรือยังนะครับแต่ว่าถ้าเจอคราบลักษณะนี้ส่วนใหญ่ก็จะเรียกว่าคราบรารัก คราบรารักนั้นไม่ได้เกิดจากการที่มนุษย์ลงรักนะครับแต่เกิดจากเชื้อราชนิดหนึ่งที่จับ นะฮะการเวลาผ่านไปแล้วก็จับแน่นกับเนื้อพระก็มีลักษณะเป็นคราบแบบนี้พี่น้องที่เคารพครับนี่ครับมีลักษณะเป็นคราบแบบนี้ นี่ครับ แล้วองค์นี้ก็ถือว่าเป็นสีน้ำตาล นะครับเป็นพระซุ้มกอดำสีน้ำตาลนะฮะ พุทธศิลป์เวลาเราพิจารณาเราก็พิจารณาอย่างนี้นะพี่น้องที่รักครับเนี่ยพุทธศิลป์เนี่ยถ้าเป็นซุ้มกอ นะครับลักษณะนี้ เราสังเกตว่าพื้นที่บริเวณนี้จะมากกว่าฝั่งขวาจะมากกว่าฝั่งซ้ายและจะลาดเอียงมากกว่าฝั่งซ้ายจะแคบแล้วก็ชัน นะครับแคบแล้วก็ชัน นะครับพื้นที่นะ ครับอันที่สองนะครับลักษณะองค์พระท่านเนี่ยก็จะแตกต่างจากพระซุ้มกอทั่วไป นะครับพระซุ้มกอทั่วไปเนี่ยรูปทรงจะไม่เป็นอย่างนี้แต่พระซุ้มกอ ดำเนี่ยจะเป็นลักษณะของ ลังกาศิลปะลังกาก็คือพระจะอวบอ้วนล่ำสันบึกบึนนะเป็นพระที่มีกล้าม เห็นไหมครับมีกล้าม หน้าอกมีกล้ามแขนเห็นไหมครับ ล่ำสันบึกบึนนะครับปรากฏบางองค์ก็ปรากฏตาโปนปูดโปนนะครับบางองค์ก็ไม่ปรากฏนะครับนี่ฮะลักษณะขากว้างนะครับ เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย ฐานรองนะครับจะมีความลึกนะครับฐานเขียงเนี่ยมีความลึกมากเห็นไหมครับลึกมากที่ลงมาขานี่ลึกมากนะครับ นี่ครับนี่คือพุทธศิลป์ทีนี้เรามาลองส่องดูเนื้อดูพาพี่น้องส่องดูเนื้อการพิจารณานะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ นี่คือเนื้อหา ครับเนื้อหา ครับ นี่ครับเนื้อหาเห็นไหมครับ ก็มีธรรมชาตินะครับมีรารักให้เราได้เห็นมีลักษณะของ ว่านดอกมะขามให้เราได้เห็นนะครับ มีธรรมชาตินะครับมีความงดงามพี่น้องที่รักครับนี่ครับพระมีกล้ามนะครับเป็นลักษณะมีกล้ามร่องรักแร้จะตื้นนะครับเมื่อเทียบกับพิมพ์ พระซุ้มกอมีกระหนกทั่วไปนะครับแต่ว่า ซุ้มกอดำเนี่ยจะร่องรักแร้จะตื้นนะครับ <clears throat> ร่องรักแร้จะตื้นเห็นไหมครับ ลักษณะการวางมือประสานมือเนี่ยจะปูดโปนขึ้นมาเหมือนค้อนปอนนะครับเห็นไหมครับจะเหมือนค้อนปอนเห็นไหมครับนี่ฮะ นี่ครับ เนื้อพระนั้นจะมีความเหี่ยวความย่นนะครับมีความเหี่ยวความย่นนะครับได้อายุนะพี่น้องที่รักครับ มีความหดความเหี่ยวในทุกๆมิติเลย เห็นไหมครับ นี่ครับ แล้วด้านหลังนะครับ ด้านหลังด้านข้างนะครับเห็นไหมครับว่านดอกมะขามเต็มเลยลักษณะสีแดงๆอย่างนี้คือว่านดอกมะขามพี่น้องที่รับที่เคารพครับลักษณะสีแดงๆเนี่ยนะฮะ นี่ครับ ด้านหลังก็จะเป็นรารักดำๆเนี่ยรารักเรียกว่ารารักนะพี่น้องนี่ฮะดำๆเนี่ยรารักเห็นไหมครับ อันนี้คือธรรมชาติของพระซุ้มกอนะฮะซุ้มกอดำแต่ว่าสีน้ำตาลซุ้มกอดำแต่สีน้ำตาล องค์ต่อไปครับองค์ต่อไปก็จะเป็น พระอะไรเป็นพระนางพญาพิมพ์เข่าตรงมือตกเข่า นางพญาเข่าตรงนั้นจะมีสองพิมพ์นะพี่น้องที่เคารพครับก็คือเข่าตรงเฉยๆกับเข่าตรงมือตกเข่าแยกกันตรงไหนแยกกันตรงนี้แหละครับถ้ามือตกเข่านี่เห็นไหมครับมือเนี่ยจะวางมือขวานะครับจะวางเนี่ย เราจะเห็นมือเนี่ยเลยมาจนถึงข้างล่างเลยเลยเข่ามาถึงข้างล่างเลยเนี่ย มือตกเข่านะฮะ มือเนี่ยจะเลยลงมาเห็นไหมครับเลยตกเข่ามาถึงข้างล่างเลย นี่ครับนี่คือมือตกเข่า แต่ว่าพิมพ์เข่าตรงเนี่ยก็จะมีเอกลักษณ์ที่คล้ายกันหรือเหมือนกันก็คือท้องจะเป็นลอนเห็นไหมครับพี่น้องครับท้องเป็นลอนเหมือนท้องป่องนะเป็นลอนแล้วเส้นเข่าตรงก็คือเส้นนี้ เส้นเข่าตรงนะครับคือเส้นนี้นะครับ ลักษณะการนั่งขององค์พระเนี่ยจะค่อนข้างนั่งตัวตรงนะครับ เกศก็ตรงนะครับเป็นเกศเปลวเพลิงก็ตรงนะครับมีเส้นคอเส้นหูนะครับองค์นี้พิเศษอีกอย่างก็คือมีสองสี ฝั่งนี้ขึ้นไปก็จะเป็นสีแดงนะครับฝั่งนี้ลงมาเป็นสีอะไรครับออกเป็นขาวอมเหลืองเห็นไหมครับนี่ขาวอมเหลืองนะครับ พระนางพญาจะต้องมีการปาดข้างเป็นรอยครูดเม็ดมวลสารนะครับมีรอยครูดเม็ดมวลสารทั้ง3มุม นะครับต้องมีรอยปาดรอยครูดเห็นไหมครับต้องมีรอยปาดรอยครูดเม็ดมวลสารทั้ง3มุม นี่ครับ มีรอยปาดรอยครูดเม็ดมวลสารทั้ง3มุมนะครับ และองค์นี้พิเศษก็คือจะมีมวลสารเม็ดเคืองใหญ่เลยเห็นไหมครับเม็ดเคืองใหญ่เลยก็คือเม็ดนี้ มวลสารเม็ดเคืองใหญ่เลยนะครับ ด้านหลังพระนางพญาจะเป็นหลังที่ มือกดคลึงนะครับมือกดคลึงเพราะฉะนั้นมือกดคลึงก็จะปรากฏ1พื้นที่สูงสูงต่ำต่ำอันนี้เป็นธรรมชาติของมือเรากดนะกดลงไปอย่างนี้พี่น้องครับก็จะมีพื้นที่สูงสูงต่ำต่ำ2จะมีลายนิ้วมือโบราณจะต้องปรากฏมากน้อยก็แล้วแต่นะครับ3ธรรมชาติของมวลสารพระนางพญาก็ต้องมีตะปุ่มตะป่ำ นะเม็ดกรวดเม็ดแร่มวลสารเพราะว่า เมืองพิษณุโลกนั้นเป็นเมืองที่แม่น้ำมาบรรจบกันสองสายที่เรียกว่าเมืองสองแคว เพราะนั้นมวลสารก็จะมีเม็ดกรวดเม็ดแร่เป็นธรรมดานะครับก็จะมีตะปุ่มตะป่ำนะพี่น้องที่รักครับ อันที่4ก็คือขอบจะปิ้น ขอบตรงนี้จะปิ้นนะครับขอบจะปิ้น อันนี้นะครับเป็นหลักการ พิจารณานะครับส่วนธรรมชาติต่างๆเราก็ส่องดูเนื้อดูอะไรได้นะครับความเก่าความหดความเหี่ยวนะครับแล้วก็ตำหนิต่างๆนะครับเราดูธรรมชาติก่อนแล้วค่อยไปเรื่องตำหนิเห็นไหมครับพี่น้องที่รักครับเราดูธรรมชาติก่อนเห็นไหมครับ ธรรมชาตินะฮะมีธรรมชาติให้เราได้เห็น นะครับ ยิ่งพระที่มีรูมีร่องมีอะไรต่างๆยิ่งทำให้เราดูง่ายขึ้นไปอีกนะครับธรรมชาติเห็นไหมครับ นี่ครับ งดงามนะครับเป็นสองสีนะองค์นี้ สองสีพี่น้องที่รักครับ ซอกลึกๆตามซอกลึกๆของพระนางพญาจะมีลักษณะริ้วริ้วริ้วเป็นริ้วริ้วคล้ายๆเสี้ยนเสี้ยนเล็กๆเล็กๆเต็มไปหมดนะครับนี่ถือว่าเป็นจุดสำคัญที่ปลอมแปลงไม่ได้นะพี่น้องครับตามซอกลึกๆเนี่ยจะมีริ้วเล็กๆเต็มไปหมดเลย จะมีเส้นริ้วเล็กๆเต็มไปหมดนะครับปลอมแปลงยากมากตรงนี้นะพี่น้องที่รักครับ นี่ครับ ตามด้านข้างจะมีรอยครูดเม็ดมวลสาร ต้องปรากฏรอยปาดรอยครูดนะฮะถือว่าเป็นเอกลักษณ์สำคัญ นะส่วนด้านหลังก็จะมีตะปุ่มตะป่ำอย่างที่เรียนไปนะครับ มีพื้นที่สูงต่ำมีรอยลายนิ้วมือนะครับแล้วก็มีขอบปิ้นเห็นไหมครับ มีขอบปิ้นนะพี่น้องที่รักครับ เอาละครับนางพญานะครับมาองค์สุดท้ายสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นี่นะครับ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่พี่น้องครับ สมเด็จวัดระฆังองค์นี้นะครับหลายท่านก็บอกว่าทำไมมันดูใหม่จังมันดูใหม่ๆนะครับ พระสมเด็จนะครับไม่ได้แห้งกรอบกรังนะครับพระสมเด็จนะฮะถ้าเป็นยุคปลายพี่น้องที่เคารพครับยุคปลายก็คือยุคหลวงวิจารณ์เจรไนแบบเนี้ยนะครับ ยุคหลวงวิจารณ์เจรไนแบบเนี้ยบล็อกแม่พิมพ์หลวงวิจารณ์เจรไนเงี้ย มันจะมีน้ำมันตั้งอิ๋วน้ำมันตั้งอิ๋วนะครับทำให้พระมีความซึ้งความสดความใหม่นะครับมีความหนึกความนุ่มนะครับ นี่ครับบล็อกหลวงวิจารณ์เจรไนเนี่ยจะมาพร้อมกับน้ำมันตั้งอิ๋วนะฮะเพราะนั้นก็จะมีความหนุบความนึ่งความนุ่มหนึ่งนะฮะ เป็นพิมพ์เกศทะลุซุ้มองค์นี้นะครับ ลักษณะแม่พิมพ์นั้นพิมพ์นี้จะเป็นพิมพ์ที่สวยงามมากสง่างามนะครับแล้วก็คมชัดลึกนะครับ แล้วเนื้อนี้ก็จะเป็นเนื้อที่เรียกว่าหนึกนุ่มนะพี่น้องศิลครับออกเป็นลักษณะโทนหนึกนุ่มเห็นไหมครับ มีรอยปาดข้างๆมีเม็ดมวลสารนะครับข้างหลังก็จะเป็นหลังเรียบแต่ไม่เรียบนะครับ หลังเรียบแต่ว่าเราดูนะครับมีลักษณะเป็นคลื่น นะเป็นคลื่นหลุมโลกพระจันทร์เล็กๆเต็มไปหมดเลยนี่คือเอกลักษณ์นะครับจะไม่เรียบแป้เหมือนฉาบปูนนะพี่น้องที่รักครับนี่ฮะจะมีลักษณะคลื่นนะครับ ทีนี้พอเราส่องดูเนื้อนะครับก็จะทำให้เรามาส่องดูเนื้อกัน นี่ครับ นี่ครับ นี่เห็นไหม จะมีความหนึกความนุ่มนะฮะมีความหนึกความนุ่มพี่น้องที่รักครับเหมือนไม่ชัดหรืออย่างไรนะ ไม่เข้าใจไม่ชัดเท่าไหร่นะ เดี๋ยวอาจารย์ดูก่อนนะครับว่าเราซูมเยอะไปหรือเปล่าถ้าเราซูมเยอะมันจะไม่ชัด นี่ ก็ได้ประมาณหนึ่งนะพี่น้องที่รักครับแต่ไม่ชัดเท่าไหร่ไม่ได้ใจจานันเลยไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรนะครับ นี่ครับเนื้อจะมีความหนึกนุ่มมากนะครับนี่ครับ ด้านข้างเห็นไหมครับจะมีรอย ปาดนะครับรอยปาดมีเม็ดมวลสารนะครับให้เราได้เห็น นี่ครับ แล้วก็ด้านหลังก็อย่างที่เรียนไปนะครับจะมี รอยหลุมโลกพระจันทร์เล็กๆเต็มไปหมดเลยเห็นไหมครับ นี่ครับเรียบแต่ไม่เรียบนะครับหลังเรียบแต่ไม่เรียบพี่น้องที่รักครับ อันนี้คือ พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ครับเอาละครับครบแล้ว5องค์นะครับ5องค์นี้นะครับได้ศึกษาเรียนรู้กันไปนะครับก็ถือว่า แบ่งปันความรู้เล็กๆน้อยๆแด่พี่น้องที่เคารพทุกท่านนะครับหวังว่าจะได้ประโยชน์นะครับไม่มากก็น้อยนะครับพี่น้องที่รักทุกท่านนะครับ พี่น้องท่านไหนพอได้ประโยชน์บ้างได้ความรู้บ้างนะครับพิมพ์9มาครับพิมพ์9มาก่อนที่เราจะจบไลฟ์นะครับพิมพ์9มาเป็นกำลังใจให้อาจารย์นันหน่อยครับถ้าหากว่าไลฟ์นี้มีประโยชน์มีความรู้ได้ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับไปต่อยอดนะครับ พิมพ์9มาให้อาจารย์นันชื่นใจหน่อยครับพิมพ์9มาโอ้ขอบพระคุณมากครับพิมพ์9มาหลายท่านเลยนะ อย่างที่เรียนไปนะครับความรู้เรียนทันกันหมดแต่สิ่งที่แตกต่างกันก็คือคุณงามความดีนะครับเพราะฉะนั้นได้ความรู้ไปให้พี่น้องเอาไปต่อยอดนะครับห้ามเอาความรู้ไปทำลายผู้อื่นนะครับไปเหยียบย่ำผู้อื่นไปทับถมผู้อื่นห้ามเด็ดขาดนะครับ ห้ามไปเที่ยวฟันธงพระผู้อื่นโดยที่เขาไม่อนุญาตนะครับห้ามเด็ดขาดนะครับ ให้เราเป็นคนที่คมในฝักอย่างน้อยเรามีความรู้เราเอาไว้ดูพระเราดูพระ ให้ญาติญาติให้เพื่อนๆที่เขาอยากจะรู้นะครับแล้วก็ต่อยอดนะครับพระเครื่อง ไม่ได้มี แค่อย่างที่เราเห็นยังมีอีกมากมายมหาศาลให้เราได้ศึกษาเรียนรู้โดยเฉพาะยุคนี้เป็นยุคข้อมูลข่าวสารเป็นยุคของการเปิดใจเรียนรู้พี่น้องที่รักครับศึกษาทั้งสายสากลทั้งสายอนุรักษ์แล้วพี่น้องก็จะเข้าใจลึกซึ้ง นะฮะดูพระที่บ้านของเราได้แบบมั่นอกมั่นใจพี่น้องที่รักครับ เอาละครับพี่น้องที่เคารพครับกราบขอบพระคุณพี่น้องที่กรุณาติดตามนะครับทั้ง111ท่านขอบุญบารมีของพระหลวงปู่ทวดนะพระซุ้มกอพระนางพญาและพระสมเด็จวัดระฆัง ขอจงปกป้องคุ้มครองพี่น้องของข้าพเจ้าที่กรุณามาติดตามนะครับแล้วก็ครอบครัวให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับทำสิ่งใดก็สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกสิ่งทุกประการขออนุโมทนาสาธุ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 ครับผม วันนี้ก็คงจะราตรีสวัสดิ์กันเพียงเท่านี้นะครับกราบขอบพระคุณมากๆครับราตรีสวัสดิ์ครับ